ไม่คิดว่า
ไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้
มันจะเก่งขนาดนี้
เห็นบิดอ่ะคุณฮาระวังเสียน้ำตาตอนเจอเบลด
เออ
ก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวที่ชนะฉลามแบบชะงัดเลยอะ
อืม
เออ
ใส่เทปปง taper อะไรต่างๆนานาก็
อืม
อ่า
รู้สึกว่า เออว่ะ แม่งดันได้สุดทุกสายจริงๆ
เบ
อืม
ก็เก่ง
ดหมุนหมุนนานนานจัด
หมุนนานจัดเลย
อืม
อืม มันทรงตัวดี
คือ คือตอนแรกอะตอนที่เราแบบว่ารีวิวไอ้ฉลามอะเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
อืม
เรารู้สึกว่าโหฉลามนี่มันหมุนแบบหมุนนานมากแล้วอะ
ฉลามอยู่
เออ
ฉลามอยู่ในลาย ยู เอ็กซ์ ถูกป่ะ
อ่าใช่แบบ
ใช่
อ่าอ่าอ่าโอเค
รู้สึกว่าฉลามเนี่ยหมุนนานมากแล้ว
หมุนนานมากแล้วก็ตีใครก็เข้าอย่างนี้ด้วย
อืม ใช
อืม
ตีใครก็ตาย
่
อืม
ปรากฏว่าตีนี่แม่งไม่ตายว่ะ
ใช่
เออแล้ว
อืม
ตีเหมือนจะล้ม แม่งยืน
ไม่ล้ม
เออ
อืม
แล้วเป็นเป็นตัวที่อ่าเป็นเบสที่ balance ดีมากเอียง
อืม
อ่า
เอียงอยู่อะสะกิดทีเดียวกลับขึ้นมาตั้งเลย
มันหนักเท่าไหร่นะมีใครรู้บ้าง
อืม เอออันนี้ไม่
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ได้ช่างไม่ได้หาข้อมูล
แต่ตอนชูดอะไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามัน
หนักขนาดนั้น
หนักมือขนาดนั้น
ไม่สบายมือเท่าฉลามฉลามเนี่ยยังผม
อืม แต่คิดว่าไม่น่า
ผมยังรู้สึกฉลามมันแบบมีหนักๆอยู่หน่อยนะ
อ่า